เอามาช่องภาพหมุยของใครกันอีกแก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอร์ปอพาทุกคนมากับเมนูเห็ดถอบอีกแล้วนะคะ วันนี้แอร์ปอมาทำคั่วเห็ดถอบใส่อึ่งแห้งค่ะ นี่เลย นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะตำเป็นเครื่องแกงในวันนี้นะคะ ไปทำกัน หั่นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ หั่นเรียบร้อย ใส่ลงไปในครกแล้วก็ทำการโขลกค่ะ โขลกให้เครื่องแกงเข้ากันนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นแอร์ปอก็มาหั่นเห็ดถอบค่ะ หน้านี้ก็ขอกินเห็ดถอบหน่อยนะคะ หั่นอึ่งแห้งต่อค่ะ เรียบร้อยค่ะ ดังไฟต่อ บรรยากาศของยามเย็นวันนี้นะคะ ที่บ้านตีนตก จากนั้นมาคั่วเครื่องแกงที่ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ คั่วแล้วกลิ่นหอมฉุยเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็น่าจะกินข้าวเยอะกว่าทุกๆวันเลย ใส่เห็ดถอบลงไปค่ะ แล้วก็โคเลโคเล <laughs> จากนั้นก็ใส่น้ำครกลงไปหน่อย อึ่งแห้งของเราตามลงไป มีน้องไก่กินให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ เรียบร้อย ผัดออกมาแล้วกลิ่นหอมมากทุกคน แอร์ปอพร้อมกินมากๆเลยค่ะ คั่วเห็ดถอบใส่อึ่งแห้งนะคะ นี่คือหน้าตาของกินวันนี้ พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนเคยทำกินกันบ้างคะ อันนี้รับรองว่าอร่อยจริงๆ วันนี้ปอก็มากินกับย่าค่ะ ให้ย่าชิมฝีมือวันนี้ของหลานนะคะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว อร่อยทุกวันแฮ่ ย่าก็ขอเป่าก่อนนะคะ แอร์ปอก็ถามว่า ย่าอุยไหม ย่าบอกว่าอุยเตเต แอร์ปอขอกินบ้างค่ะ ในนี้ก็จะมีอึ่งแห้งอยู่ด้วยนะคะ สีก็กลมกลืนกับเห็ดถอบเลย แอร์ปอจะบอกว่าแอร์ปอพากย์ไปด้วย แอร์ปอก็หิวไปด้วยนะ ขนาดกินแล้วนะคะเนี่ย อร่อย อร่อยจริงๆอ่ะ เมนูนี้ใช้ได้เลยค่ะทุกคน ใครอยากทำตามนะคะ ลองทำตามกันได้นะคะ ความอร่อยที่อยากบอกต่อจริงๆ ก็ขอกินก่อนนะคะ เมนูวันนี้ มีอึ่งแห้งกับเห็ดถอบ ลาภปากขนาดเจ้า เหมาะแต๊ๆแหละ ขอกินคำสุดท้ายก่อนลาจากคลิปนี้ไปนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้แอร์ปอก็พาทุกคนมาดูเมนูเห็ดถอบที่ไม่เหมือนเมื่อวาน เมนูนี้ก็อร่อยพอๆกันเลยค่ะ บ๊ายบาย